สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกัน วัน จันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับส่งท้ายเดือนที่โปรแกรมฟุตบอลอย่างคึกคักน่าติดตามนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่นะครับในฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรโลกและฟุตบอล ลีกเอเชียซุปเปอร์ลีกจีนนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย at swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย at swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเตะกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอัล ฮิลาลเรือใบสีฟ้าของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำผลงานยอดเยี่ยมรายการนี้รอบแรกพวกเขาชนะรวดสามนัดและเกมรุกยิงรวมถึง สิบสาม ประตูนะครับเรียกว่าดุดันมีการเข้าทำหลากหลายนะครับและการจัดทัพในแต่ละเกมเป๊ปก็มีการปรับนักเตะอยู่ตลอดนะครับซึ่งไม่ว่าจะส่งใครลงมาสามารถทดแทนกันได้นะครับเนื่องจากระบบการเล่นแท็กติกค่อนข้างลงตัวนะครับและจุดนี้ผมมองนะครับว่าจะทำให้นักเตะมีสภาพความฟิตที่ดีมากกว่านะครับวันนี้เป็นรอบน็อกเอาท์นะครับเชื่อว่าพวกเขาจะมีความเน้นมุ่งมั่นมากขึ้นและการจัดทัพอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแต่เชื่อว่าแกนหลักอย่างรูเบน ดิอาร์โรดี้ เออร์ริง ฮารันพร้อมลงตัวจริงในแต่ละตำแหน่งนะครับตัวนี้ครับทำให้สมดุลทีมความแน่นอนยังวางใจได้นะครับส่วนในแง่ของเกมรุกก็ต้องบอกนะครับว่าหลากหลายดุดันเป็นอย่างยิ่งวันนี้เจอกับทางอัล ฮิลาลนะครับซึ่งรอบแรกผลงานไม่ธรรมดานะครับพวกเขาเก็บมาห้าแต้มไม่แพ้เลยผ่านเข้ารอบฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับและแท็กติกการทำทีมของกุนซือใหม่ซิโมเน่ อินซากิก็ถือว่ามีทีเด็ดพอสมควรนะครับแต่ผมมองนะครับว่าวันนี้การที่พวกเขาจะขาดกัปตันทีมอย่างซาเรมอันดอซารีตัวนี้ครับทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกอ่อนยวบลงไปพอสมควรนะครับและถ้าเราเจาะลึกรายละเอียดของรูปเกมที่ผ่านมาก็ต้องบอกนะครับว่าอัล ฮิลาลเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของสมาธิเกมรับการยิงตำแหน่งที่ไม่ค่อยมั่นคงนะครับวันนี้เจอกับทางเรือใบสีฟ้าซึ่งต้องบอกนะครับว่าในแง่ของความแน่นอนผลงานฟอร์มการเล่นและเกมรุกที่ดุดันหลากหลายตรงนี้ถือว่าน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองนะครับว่าหากเรือใบสีฟ้ายิงประตูแรกได้เมื่อไหร่โอกาสที่จะเอาชนะขาดเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นกัดฟันต่อทางเชียร์เรือใบสีฟ้านะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถเอาชนะแบบยิงขาดได้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอล ซุปเปอร์ลีกจีนนะครับเป็นเกมระหว่างเซินเจิ้นเผิงซิตี้เปิดบ้านพบเซี่ยงไฮ้พอร์ตเซินเจิ้นเผิงซิตี้ฟอร์มแย่จัดไม่ฟื้นนะครับพวกเขาแพ้ถึงสี่จากห้านัดหลังสุดเกมรับก็มีปัญหาเสียประตูง่ายนะครับล่าสุดแพ้ต่อเฉิงตูหลงเชิงถึง ศูนย์ห้า วันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับทางแชมป์เก่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตของกุนซือเควินมัสแคทซึ่งอาจจะเปิดฉากซีซั่นได้ไม่ดีนะครับหลังจากที่ภายในทีมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแต่ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เซี่ยงไฮ้พอร์ตเริ่มลงล็อกเจอกลุ่มกำลังที่ลงตัวนะครับเกมลุกดุดันหลากหลายเกมรับมีความเหนียวแน่นยิ่งมาเยือนแบบนี้รูปเกมน่าจะเปิดแลกกันพอสมควรนะครับซึ่งจุดนี้บทกันไปแล้วมองว่าแชมป์เก่าจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการบุกมาเอาชนะได้ตามต้องการเชียร์เซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลระดับสโมสรที่น่าสนใจนะครับเชียร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้และเซี่ยงไฮ้พอร์ตขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ